สวัสดีค่ะ วันนี้หนูขอพาทุกท่านมาสัมผัสเสน่ห์เมืองเก่าของอำเภอเวียงสา ที่นี่เรามีร้านค้ายุคเก่าที่ยังคงรักษาบรรยากาศในอดีตได้อย่างสมบูรณ์แบบ บอกได้เลยว่าเป็น unseen ที่หาดูได้ยากมากๆค่ะ ดังนั้นท่านที่จะวางแผนมาเที่ยวน่าน พลาดไม่ได้เลย ต้องแวะมาสัมผัสเสน่ห์เมืองเก่าที่เวียงสาให้ได้นะคะ ร้านค้าที่พูดถึงนี้ คนในพื้นที่เรียกกันว่าร้านหนานหล่อ ซึ่งมีชื่อเป็นทางการว่าไช่ฮงเสง ได้เปิดกิจการเมื่อกว่า 70 ปีที่แล้ว ประมาณปีพ.ศ. 2492 จนถึงปีพ.ศ. 2547 ก็ได้หยุดกิจการลง และในปี 2565 นี้ ลูกหลานรุ่นที่ 3 ก็ได้กลับมาปรับปรุงอาคารหลังนี้ ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศ ที่จะพาเรากลับไปสะดุดเวลา ด้วยตัวอาคารที่มีอายุถึง 75 ปี พร้อมสินค้าที่จัดเรียงไว้เหมือนกับที่เคยขายไว้เมื่อ 70 ปีก่อน บอกได้เลยว่า 98% ที่มีอยู่เป็นสินค้าที่ยังคงค้างอยู่ในสต็อก สินค้าที่จัดโชว์ร่วมพันกว่าชิ้น มีความหลากหลายที่สะท้อนวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน ของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องสำอางประทินโฉม ตะเกียงแบบต่างๆ และไฟฉายสารพัดยี่ห้อ อุปกรณ์การศึกษา เครื่องสังฆภัณฑ์ เครื่องมือการก่อสร้าง เครื่องมือการเกษตร อะไหล่เครื่องยนต์สีข้าว สินค้าที่จัดแสดงล้วนอยู่ในสภาพค่อนข้างที่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่เคยถูกจัดเตรียมไว้เพื่อจำหน่าย แต่ถึงแม้ว่าสินค้าเหล่านั้นจะหมดอายุการใช้งานไปแล้ว แต่ก็ได้กลับมาอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวและนักสะสมของเก่า ได้สัมผัสซึมซับและย้อนความทรงจำไปถึงเรื่องราวในอดีต และเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนในอดีตรุ่นทวด ปู่ย่าตายายว่ามีวิถีชีวิตมาอย่างไร มาเที่ยวนานต้องแวะมาเวียงสา แล้วมาสะดุดเวลาที่ร้านหนานหล่อกันนะคะ พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ท่านจะต้องประทับใจในเสน่ห์เมืองเก่า ซึ่งเป็นหนึ่งในมนตราน่านใต้อย่างแน่นอนค่ะ